สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับใน episode นี้แอดวานจะพาเพื่อนๆไปนะคะท่องนวนิยายต้นฉบับของเรื่องตำนานจังไห่เนี่ยแหละค่ะเราก็จะมาดูกันว่าใครเป็น last boss นะคะฝั่งมหาอำนาจในราชสำนักที่เป็นศัตรูนะคะของจังไห่คือใครกันแน่แล้วก็ใครที่จังไห่นั้นวางแผนให้ลงมือฆ่าผิงจินโหจวงลู่อินนะคะไอ้อ๋องผู้โหดร้ายเนี่ยแหละค่ะใครจะเป็นผู้ที่ลงมือนะคะแต่ว่าแน่นอนเป็นแผนของพระเอกแน่ๆแต่พระเอกไม่ได้ลงมือเองค่ะเพื่อนๆต่อมาเราก็มาดูกันว่าตอนจบนะคะหลังจากที่จังไห่ของพวกเราแก้แค้นได้สำเร็จแล้วเนี่ยเขาดำเนินชีวิตของเขาอย่างไรบ้างชีวิตเขาเป็นอย่างไรนะคะตอนนี้นะคะในเวอร์ชันละครนั้นบอกเลยว่าเนื้อเรื่องในบทละครของตำนานจังไห่นั้นน่าตื่นเต้นมากจริงๆเลยนะคะแล้วก็พระเอกของพวกเรานี่ถ้าไม่มีตั๋วพระเอกนี่จะรอดไหมเนี่ย <laughs> คือทุกตอนเนี่ยจะมีตอนที่เขาจะสิ้นชีวิตได้หมดเลยนะคะนั่นก็เป็นสิ่งที่ระทึกขวัญแล้วก็ลุ้นไปกับพระเอกด้วยว่าจะเอาตัวรอดมาได้อย่างไรนะคะก็มีตัวช่วย 1 2 3 4 ออกมานะคะก็ดีใจกับทางด้านพระเอกด้วยแต่ก็ช่วยได้นิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวก็ออฟไลน์กันไปหมดนะคะเอาล่ะทีนี้ก็ต้องชื่นชมผู้กำกับด้วยนะคะคุณเจิ้งเสี่ยวหลงก็ทำเรื่องนี้ออกมาได้ตื่นเต้นเร้าใจดีแล้วก็ภาพก็เป็นแนวของไอ้นี่แหละบรรยากาศนะเพื่อนๆของจอมโจรขุดสุสานนั่นแหละค่ะแต่ว่านี่เป็นแบบจีนคอสตูมโบราณนะคะพระเอกของพวกเราเนาะก็นิดหนึ่งเกริ่นนิดหนึ่งว่าเขานั้นเรียกได้ว่าความแค้นสุมอกเลยนะคะหลังจากที่มีการเปลี่ยนฮวงจุ้ยบนใบหน้าโง่เฮงอะไรต่างๆแล้วเรียกได้ว่าผ่าตัดศัลยกรรมเปลี่ยนใบหน้ามาเรียบร้อยแล้วก็ได้รับการฝึกฝนนะคะโดย กลุ่มอาจารย์มาเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่าเขาสำเร็จวิชาฮวงจุ้ยวิชาศาสตร์ของการทูตการพูดแล้วก็ผ่านมาครึ่งหนึ่งของวิชาไร้หัวใจไร้จิตใจอะไรก็ว่าไปนะคะต้องนิ่งๆอะไรประมาณนี้ค่ะแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือศัตรูของเขาโคตรร้ายเลยเพื่อนๆหลังจากที่กลับมาเนาะเมืองหลวงแล้วเนี่ยเขาก็ใช้กลยุทธ์ทุกอย่างเลยนะคะรวมทั้งการเมืองด้วยฮวงจุ้ยด้วยอะไรด้วยเพื่อเอาตัวเองนั้นเข้าไปใกล้เจ้าโหชั่วร้ายจวงลู่อินให้ได้ทีละก้าวทีละก้าวค่ะแล้วก็เขาฆ่าได้เรียบร้อยสำหรับไอ้หยางเจิ้นเนาะแล้วก็ ฉูเจียวนะคะก็ฆ่าไปแล้ว2เอาง่ายๆจากนั้นก็ได้เข้ามาอยู่ในจวนโหเลยมาเป็นที่ปรึกษาของเจ้าโหชั่วจวงลู่อินแต่ว่าก็ไม่ได้รับความไว้วางใจอย่าง 100% โดนทดสอบอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะคะนี้ในบทละครนะคะในตอนล่าสุดที่พวกเราได้ดูกันไปคือตอนที่10นะก็คือตอนนี้พระเอกรู้ละว่ามันต้องมีอีกคนหนึ่งซึ่งจะต้องเป็นแบบโอ้โหผู้ที่มีอำนาจอะอย่างน้อยต้องมีอำนาจที่มารวมกลุ่มกันกับทางด้านของเจ้าโหชั่วร้ายนี่จางลู่อินเนาะผิงจินโห แล้วก็มีเฉากงกงแล้วก็ต้องมีอีกคนหนึ่งซึ่งพระเอกยังไม่รู้นั่นแหละเดี๋ยวเราจะมา spoil กันเลยว่าเป็นใครนะคะแต่ว่าสิ่งที่โหดร้ายกว่าก็คือในตอนที่9กับตอนที่10พระเอกนั้นไปค้นพบว่าก่อนที่คือเขาเห็นฉากที่พ่อกับแม่เขาเสียชีวิตเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมแต่เขาไม่รู้ว่าศพของพ่อกับแม่นั้นโดนเอามาทำอะไรต่อนะคะก็คือเอามาเหมือนกับแบบเขาเรียกอะไรอะตัดเส้นเอ็นลอกเส้นเอ็นออกมาแล้วก็เฉือนเนื้ออะไรอย่างเงี้ยโอ้โหดมากเลยก็ทำให้เพิ่มความแค้นเข้าไปในใจของเขาอีกนะคะแล้วตอนนี้เขาก็มาประติดประต่อเรื่องราวว่าไอ้เขาเรียกว่าเป็นของสำคัญที่เอามาหลุดมาจากสุสานเก่าที่พ่อเขาเป็นคนแบบไปเจอทางเข้าอะไรเงี้ยนะคะของท่านอ๋องลู่ที่ไปทำประลัมพิธีเฟิงซานนะคะก็คือมี3ชิ้นด้วยกันแล้วก็ไอ้3ชิ้นเนี้ยแบ่งให้ตัวโกงคนละชิ้นอยู่ด้วยกัน3คนนั่นเองค่ะแล้วในตอนที่10เนาะพระเอกก็ไปที่หลุมศพที่คาดว่าพ่อน่าจะซ่อนไอ้ตาประทับผีเอาไว้หรือเปล่าแต่พอไปแล้วก็เจอกล่องนะแต่มันไม่ใช่กล่องของตราประทับผีเพื่อนๆมันเป็นกล่องแบบกล่องสำริดที่เก็บเหมือนกับซ่อนกลไกที่พ่อเขาได้ประดิษฐ์เอาไว้เอาง่ายๆที่พัฒนาไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองซึ่งถือได้ว่าเป็นอาวุธเพื่อนๆจากนั้นจังไห่ก็ถืออาวุธที่ซ่อนอยู่เนี่ยเอาออกมาด้วยจะเอามาฆ่าจวงลู่อินให้ตายแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ไม่ได้โชคดีขนาดนั้นนะคะคือโชคร้ายที่ยังฆ่าจวงลู่อินไม่ได้แต่โชคดีที่แบบ ชายสวมหน้ากากนะคะหรือว่าผู้ชายที่มีพระคุณกับพระเอกนั่นแหละมาเอาอันนั้นออกไปก่อนไม่อย่างนั้นก็คงจะโดนไอ้เจ้าโหนั้นจับได้ว่าจังไห่นั้นทรยศเขานั่นเองค่ะจากนั้นนะคะการปรากฏตัวของชายสวมหน้ากากที่ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งก็ได้แนะนำแล้วก็บอกความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแก่จังไห่นั่นก็คือในตอนที่ตระกูลของเขานั้นถูกฆ่ากวาดล้างไปเนี่ยทางด้านของผิงจินโหนั้นเป็นเพียงแค่เพชฌฆาตที่มาจัดการเท่านั้นแต่ว่ายังมีอีก2คนที่อยู่เบื้องหลังค่ะซึ่งคนหนึ่งก็คือเฉาจิงเซียนนะคะซึ่งเป็นเฉากงกงผู้ที่มีอำนาจในราชสำนักส่วนอีกคนหนึ่งตอนที่10ยังไม่บอกว่าเป็นใครแล้วก็มีความลึกลับมากนะคะซึ่งชายสวมหน้ากากนั้นบอกเรื่องนี้กับจังไห่เนื่องจากเขานั้นก็มีความหวังค่ะว่าจังไห่นั้นจะเดินไปตามนะคะหมากที่เขาวางเอาไว้แอดหวานบอกเพื่อนๆแล้วนะคนที่เล่นหมากอยู่เหนือหัวของจังไห่อีกทีหนึ่งในตอนนี้คือผู้ชายที่สวมหน้ากากถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้รู้จักผู้ชายที่สวมหน้ากากว่าเขาเป็นใครร้ายขนาดไหนจุดประสงค์ของเขาคืออะไรเพื่อนๆไปฟังได้ที่ประมาณ part ที่8ใช่ไหมคะ part ที่8หรือ part ที่9ไม่แน่ใจเพื่อนๆฟังมาทุกๆ part แล้วกันนะคะเอาล่ะก็เอาเป็นว่าต่อมาค่ะหลังจากที่ จังไห่ของพวกเราเรียนรู้ความผิดพลาดของเขาแล้วเนี่ยเขาก็ตัดสินใจอีกครั้งว่าเอาละเดี๋ยวเขาไปประจบต่อไปสนับสนุนจวงจื่อชิงนะคะแล้วก็ทางด้านของคือเขาบอกกับไอ้ท่านโหร้ายบอกว่าเขาจะทำให้คฤหาสน์ของตระกูลจวงเนี่ยของโหเนี่ยมีความรุ่งเรืองไปอีกยาวนานนะคะดังนั้นเขาก็เลยหันไปให้ความสนับสนุนเหล่าบรรดาลูกชายค่ะก็เป็นจวงจื่อชิงก่อนนะคะให้ขึ้นเป็นทายาทของตระกูลจวงเพราะว่านะคะเขารู้ว่าไอ้คนนี้ไม่ค่อยได้เรื่องและเขาก็รู้ว่าใครเป็นคนฆ่าแม่ที่ให้กำเนิดของจวงจื่อชิงด้วยนะคะแม่ของจวงจื่อชิงนั้นถูกไอ้พ่อของเขาเองนะถูกไอ้จวงลู่อินนะคะไอ้โหเนี่ยเป็นผู้สังหารแล้วความเกลียดชังเช่นนี้นะคะก็เพียงพอที่จะทำให้จวงจื่อชิงนั้นฆ่าพ่อของตัวเองคือฆ่าไอ้เจ้าโหแน่นอนค่ะจังไห่เปิดแผนนี้ออกมาเลยนะคะจากนั้นนะคะก็เรียกได้ว่าเขาก็เปิดรอยแผลเป็นที่หลังของเขาต่อหน้าของจวงจื่อชิงอย่างจงใจเพราะว่าคู่นี้เขาเคยเจอกันตอนเด็กๆไงเพื่อนๆจำได้ไหมเลยคุณชายรองเนี่ยค่ะโดนจังไห่จับไปอ่ะที่ใครๆก็บอกว่าบทละครตรงนี้มันมีเหตุมีผลไหมอะไรไหมนะคะแต่ว่ามันจะต้องการเอามาเชื่อมตรงนี้แหละเพราะว่าเป็นเด็กอีกคนหนึ่งซึ่งรู้ว่าจังไห่นั้นมีแผลเป็นที่บริเวณด้านหลังทำให้ตัวตนของความที่จังไห่เป็นจื่อหนูนั้นถูกเปิดเผยออกมาค่ะทางด้านของจวงจื่อชิงก็ตัดสินใจร่วมมือกับจังไห่เลยเพราะว่าจวงจื่อชิงรักแม่มากต้องการจะแก้แค้นให้แม่นั่นเองนะคะต่อมาค่ะจังไห่ก็ต้องการทำลายนะคะความหวังทั้งหลายของไอ้โหร้ายจวงลู่อินแต่ว่านะคะไอ้ลูกชายคนโตอ่ะจวงจื่อฝูก็ไม่สามารถที่จะทำได้นั่นเองค่ะแล้วก็ถูกฆ่าตายอย่างอนาจใจจากแผนการของจังไห่นะคะคือจังไห่เนี่ยร้ายกว่าเจ้าโหแต่ว่าด้วยความที่ต้องวางแผนไงมันก็เลยช้านิดนึงคือเขาอะไปยุลูกทุกคนแหละเอาง่ายๆตอนแรกไป ยุลูกคนโตแต่ว่าลูกคนโตมันปอดๆไงเพื่อนๆก็เห็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ทำไม่สำเร็จก็เลยโดนฆ่าอย่างอเนจอนาถไปนะคะต่อมานะคะจวงจื่อชิงก็ได้กลายมาเป็นทายาทค่ะเพราะว่าไอ้คนโตตายไปแล้วนะคะทางด้านของท่านโหนั้นก็ฝึกใหญ่เลยฝึกลูกชายคนนี้เนาะจะสูญพันธุ์ไม่ได้เลยนะเพราะถ้าสูญพันธุ์ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าของโหมันก็ไม่ถูกสืบทอดไปหลายๆรุ่นนะสิทางด้านไอ้เจ้าโหร้ายมันก็เลยนะ train ใหญ่เลย train ลูกชายคนรองเนี่ยค่ะใหญ่เลยแล้วก็ยังขอให้เขานั้นออกไปสู้เลยลูกจะต้องเก่งๆจะต้องแข็งแรงเนาะก็นำกองทัพออกไปต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเขาด้วยในช่วงแรกนะนี้โดยไม่คาดคิดค่ะจวงจื่อชิงนั้นก็ชี้ดาบของเขาไปที่พ่อตัวเองคือจวงลู่อินในตอนท้ายนะจวงลู่อิงไม่เคยฝันเลยว่าคนที่ฆ่าเขานั้นจะไม่ใช่จังไห่ค่ะแต่เป็นจวงจื่อชิงลูกชายคนรองของเขานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเรา spoil ไปในนิยายล่วงหน้าเลยว่าผู้ที่ลงมือฆ่าก็คือ ฆ่าไอ้เจ้าตัวโกงสุดๆนะคะเจ้า ผิงจินโหจวงลู่อินก็คือลูกชายของเขาเองค่ะ ลูกฆ่าพ่อเลยนะคะเลือดสายเลือดเดียวกันเลย ก็สะใจกันไปอีกนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังเป็นเพราะจังไห่นั้นสนับสนุนจวงจื่อชิงค่ะ แล้วก็ใช้จวงจื่อชิงมาเป็นมือฆ่าสังหารพ่อตัวเองก็คือจวงลู่อิน ก็ทำให้จังไห่สามารถที่จะหลบหนีจากความผิดทุกอย่างได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายเลยก็เขาไม่ได้ฆ่าไงเพราะฉะนั้นเขาก็ได้ไม่มีความผิดใดๆ เขาไม่ได้ลงมือเองไม่ได้ฆ่าขุนนางชั้นผู้ใหญ่อะไรเลยนะคะ ซึ่งกลอุบายทุกอย่างเนี่ยเขามีแผน 1 แผน 2 แผน 3 เอาไว้สำรองอยู่แล้วค่ะ คือจริงๆเขากว่าจะถึงจุดนั้น กว่าที่ทางด้านของจะได้มือฆ่าไอ้ตัวโกงที่เขาอยากจะฆ่าเนาะมันก็ต้องผ่านมาแล้วหลายวิธี ซึ่งจังไห่วางแผนมาแล้วหลายแผนเลยนะคะ ทีนี้อ่ะต่อมาใครเป็นคนที่ลงมือฆ่าไอ้เจ้าเฉากงกงค่ะ คนที่ลงมือฆ่าเฉากงกงนั้นตอนแรกเนี่ยจังไห่วางเอาไว้ว่าจะใช้ลู่หลันเพื่อเอามาฆ่าเฉาจิงเซียน ซึ่งเป็นเฉากงกง แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ก็ทำได้สำเร็จจริง ๆ เพราะว่าใช้ไอ้ลู่หรันเนี่ยก็ทำจริงๆ แล้วจากนั้นนะคะก็สามารถจะหลบออกมาได้อย่างไม่มีอันตรายจังไห่ได้ละ ได้ไอ้ตัวอะไรนะเขาเรียกว่าปลาทองแดงคิ้วงูอ่ะมาถึง 2 ชิ้นละทีนี้เอาได้ 2 ชิ้น ทีนี้อีกชิ้นหนึ่งนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าไอ้ชิ้นนี้ใหญ่ค่ะ ชิ้นนี้ใหญ่กลายเป็นว่านะคะอ๋องค่ะอ๋องนะคะยงรงอะค่ะองค์ชายซึ่งเป็นองค์ชายซึ่งมีอำนาจมาก เป็นผู้ที่ทะเยอทะยานอยากจะขึ้นครองบัลลังก์คนต่อไป คนนี้เป็นบุคคลที่ 3 เพื่อนๆพระเอกของพวกเราเจอต่อเลยนะคะไอ้นี่มันก็ใหญ่จะคับประเทศอยู่แล้วค่ะ ซึ่งจังไห่ตอนแรกก็พอรู้ก็ไม่คาดคิดเลยว่าโอ้โหคนที่เป็นผู้ที่สั่งให้กวาดล้างครอบครัวของเขาจนหมดสิ้น จริงๆแล้วก็คือไอ้อ๋องนะคะยงหรงนี่เอง ซึ่งเป็นใครอ๋องคนนี้เป็นน้องชายของจักรพรรดิองค์ปัจจุบันค่ะ สิ่งที่ไม่คาดคิดยิ่งกว่านั้นก็คือนะคะในตอนที่อ๋องยงหรงนั้นลงมือนะคะที่จะแบบฆ่าล้างตระกูลเขาเนี่ยสั่งมาเขามีคำสั่ง ซึ่งจังไห่นั้นนะคะก็แบบเฮ้ยทำไงดีว่าสู้ยังไงดีอ่ะต่อสู้ยังไงเพราะว่านะคะไอ้นี่มันใหญ่มากใหญ่ครับประเทศแล้วเขาจะกระดึบกระดึบขึ้นไปถึงข้างกายของอ๋องยงหลงได้อย่างไร แต่ว่านะคะด้วยความที่กว่าจะถึงเวลานั้นในนิยายต้นฉบับเนี่ยจังไห่ของพวกเราอยู่ในขั้นที่ฉลาดล้ำลึกไปเรียบร้อยแล้วลึกไประดับแบบโน้นเลยนะ <laughs> ลึกไประดับแบบหลายพันลี้ใต้แบบอะไรท้องนภาอะไรก็ว่าไปเยอะๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเขาก็เลยมีแผนที่เหนือกว่า เพราะว่านะคะเขาเอาศิลปะแห่งพลังจักรวาลนะคะพวกโหราศาสตร์อะไรเงี้ยฮวงจุ้ยเอามาโจมตีนะคะดวงดาวประจำตัวนะคะของไอ้เจ้าอ๋องหยงรงค่ะ แต่ว่ามันเป็นศาสตร์ที่ลึกลับมากๆเลยนะคะเพื่อนๆศาสตร์ขั้นสูงของฮวงจุ้ยมันมีราคาที่ต้องจ่ายนะคะ เหมือนกับแบบหมอดูแม่นๆที่ต้อง ต้องแบบเขาเรียกอะไรอ่ะโดนสวรรค์ลงทัณฑ์อะไรประมาณนี้จังไห่ของพวกเราต้องจ่ายราคาแพงมากเลยนะคะในการที่กำจัดเจ้าอ๋องยงรงค่ะเพราะว่านั่นก็คือชีวิตของอาจารย์เกาหมิงของเขานะคะเพราะฉะนั้นท่านเกาหมิงก็ไปในฉากนี้บอกว่าบอกเลยเพื่อนๆต้องร้องไห้น้ำตาหยดแหมะหยดแหมะมากๆแน่ๆเพราะว่าคู่นี้เขารักกันเหมือนพ่อลูกเลยนะคะอาจารย์เกาหมิงเนี่ยค่ะก็เสียชีวิตอย่างน่าเศร้าซึ่งเป็นการเสียชีวิตนะคะแทนจังไห่เพื่อนๆผู้ที่ใช้ศาสตร์นี้นะคะก็มีราคาที่ต้องจ่ายนั่นเองก็จริงๆแล้วนะคะเราก็มารู้จักอาจารย์เกาหมิงนิดนึงเนาะท่านไม่ใช่เป็นคนที่แบบจะมาสร้างความตลกให้พวกเราอย่างเดียวจริงๆแล้วในอดีตเนี่ยท่านเกาหมิงอาจารย์ของพระเอกซึ่งยังมีชีวิตอยู่ในตอนนี้แล้วก็คอยช่วยพระเอกต่างๆนานานะคะเขาก็อยู่นานเนาะเขาก็อยู่ไปจนใกล้ๆจะจบนู้นเลยเพื่อนๆรอไปก่อนยังไม่ตายแน่นอนเท่านั้นนะคะเกาหมิงเคยเป็นข้าราชการระดับสูงเป็นขุนนางระดับสูงแต่ว่าโชคร้ายค่ะกลุ่มของเขาคือมันมีกลุ่มตงฉินกับกังฉินเขาก็อยู่กลุ่มตงฉินไงเขาก็โชคร้ายพ่ายแพ้กับไอ้กลุ่มที่มันมีอิทธิพลซึ่งเป็นกลุ่มหลายๆนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามต่อมาเขาก็เหมือนอยู่ในกลุ่มของท่านเถี่ยมาได้เจ้านายใหม่แล้วก็มาช่วยจังไห่นั่นเองนะคะมาคือเขาเป็นลูกน้องของท่านเถี่ยอีกทีหนึ่งท่านเถี่ยคือท่านที่ใส่หน้ากากแล้วก็ภารกิจของเขาที่ใหญ่หลวงก็นี่แหละบอกแล้วนะคะสำคัญมากเลยค่ะก็เป็นผู้ที่ต้องมาเสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อให้จังไห่นั้นรอดชีวิตมาได้ค่ะเป็นการเสียสละที่ท่านอาจารย์เกาหมิงแบบหัวเราะนะก่อนตายไม่ได้เศร้าอะไรเพราะว่าเขาบอกเขาเคยพ่ายแพ้กับกลุ่มของไอ้พวกตงฉินพวกที่มีอำนาจในราชสำนักในทางที่ผิดเนี่ยมาก่อนเพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้ว่าเขาจะเคยแพ้อย่างยับเยินมาก่อนแต่อย่างน้อยในตอนนี้ชีวิตนี้ของเขาเนี่ยเขาสามารถทำให้จังไห่นะคะผู้ที่เขารักทั้งเป็นลูกศิษย์แล้วก็เป็นเหมือนลูกของเขาเนี่ยยังมีโอกาสนะคะต่อไปอีกค่ะคำว่าโอกาสนั้นนะคะจังไห่ของพวกเรามาเลยค่ะประกาศต่อใต้ล่าเลยนะคะว่าสิ่งใดบ้างที่มันเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับการตายทั้งครอบครัวของตระกูลของเขาจากนั้นก็เปิดเผยความทะเยอทะยานของท่านอ๋องยงรงต่อประชาราษฎร์เลยค่ะแล้วก็มีเฉาจิงเซียนนะคะเฉากงกงแล้วก็จวงลู่อินนะคะซึ่งเป็นผิงจินโหแล้วก็คนชั่วคนอื่นๆเนี่ยคือต่อใต้ล่าคือคนที่ประกาศคือจังไห่ของพวกเรานะคะโดยที่นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออ๋องยงรงนั้นต้องการบัลลังก์ค่ะเพื่อนๆต้องการขึ้นของราชย์ส่วนทางด้านของเฉากงกงต้องการความเป็นอมตะค่ะส่วนทางด้านของผิงจินโหนะคะจวงลู่อินนะไอ้คนหลายๆเนี่ยต้องการควบคุมอำนาจทางการทหารแล้วก็ความรุ่งโรจน์ในด้านนี้ตลอดกาลคือให้สืบทอดไปในตระกูลจวงของมันอย่างเดียวนะคะนี่ก็คือใจความสำคัญเลยของนวนิยายต้นฉบับค่ะตัวโกง3คนมันต้องการคนละอย่างนะคะคนหนึ่งต้องการบัลลังก์คนหนึ่งต้องการความเป็นอมตะแล้วก็อีกคนหนึ่งต้องการควบคุมความยิ่งใหญ่ควบคุมอำนาจทางการทหารนะคะก็เป็นอันว่าพระเอกของพวกเรานั้นสามารถจะล้างมลทินให้กับตระกูลของเขาได้นะคะก็คือพ่อของเขาแล้วก็เหล่าบรรดา ทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยละค่ะด้วยความที่เนื้อหาในรายละเอียดของนิยายมันเยอะนะคะเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมล่ะทำไมจางไห่นั้นเกือบต้องพ่ายแพ้เกือบต้องเสียชีวิตในตอนที่งัดกับอ๋องยงหลงนะคะคืออย่างนี้คือตัวตนของจางไห่อ่ะคือเปิดเผยขึ้นมาก่อนไงเหตุผลพื้นฐานนะคะที่จางไห่นั้นแบบโอ้โหเกือบจะพ่ายแพ้อย่างยับเยินแม้กระทั่งชีวิตก็ไม่เหลือในตอนที่ใช้ศาสตร์ลับในการที่จะจัดการกับอ๋องยงหลงเนี่ยก็คือว่าในตอนที่เขาใช้จวงจื่อชิงนะคะฆ่าเป็นผู้ที่ฆ่าโหไอ้จวงลู่อินไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือมันทำให้ทางด้านของอ๋องหยงหลงนั้นแหมมันก็ฉลาดมันเกิดความสงสัยเป็นอย่างมากเลยนะคะว่าทำไมไอ้แบบลูกชายของโหเนี่ยถึงไปฆ่าโหเองได้ดังนั้นเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะใครที่อยู่ข้างตัวของทั้งโหแล้วก็ทั้งลูกชายคนรองของท่านโหนั้นแล้วเขาก็เดาได้ว่าคนที่มีปัญหาคือจังไห่เพื่อนๆจากนั้นแล้วนะคะอ๋องหยงหลงเนี่ยไม่สนใจหรอกว่าจังไห่นั้นจะแบบต้องรู้เรื่องราวของเขาเยอะไหมเพียงแค่เขาสงสัยเอาตายไว้ก่อนเอาตายไว้ก่อนเพราะฉะนั้นองค์อ๋องหยงหลงก็เลยนะคะให้คนของเขาวางกับดักเพื่อจะฆ่าจังไห่ด้วยอีกเช่นเดียวกันซึ่งในตอนที่จังไห่ก็ใช้ศาสตร์เนี่ยกำลังจะฆ่า <laughs> จะเอามาฆ่าไอ้อ๋องหยงหลงนะคะก็ทำให้แบบตกอยู่ในกับดักของไอ้เจ้าอ๋องด้วยนี้ท่านเกาหมิงก็มานั่นเองนะคะแล้วก็มาตายเพื่อจังไห่แท้ๆคือแก้กลไกอะไรต่างๆแล้วก็ยอมตายแทนค่ะแล้วในท้ายที่สุดนะคะจังไห่นั้นอาศัยนะคะไอ้ตาประทับผีเนี่ยแหละค่ะมาหยุดยั้งนะคะการสมคบคิดของอ๋องหยงหลงได้สำเร็จเพราะว่าเป็นการจำแนกประกาศต่อใต้ล่าว่าแต่ละคนที่ก่อความเลวร้ายขึ้นมานั้นพวกมันต้องการอะไรนั่นเองนะคะต่อมานะคะชีวิตหลังจากนั้นจังไห่ของพวกเราทำอะไรเอ่ยคือชีวิตนี้มันมีแต่ความแค้นอยู่ในใจเนาะส่วน part ความรักหรืออะไรเพื่อนๆไปฟังแอดหวานเล่าแล้วเนาะหน้าปกของจางจิงอุ้ยเพื่อนๆไปจางจิงอี้นะคะเพื่อนๆไปฟัง episode นั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในท้ายที่สุดในชีวิตของจังไห่หลังจากที่ล้างแค้นได้หมดแล้วเขาไปไหนเรามา spoil กันต่อเลยนะคะไปล่วงหน้าค่ะคือตามในบันทึกจอมโจรขุดสุสานนะคะเขาก็บอกว่าจังไห่เนี่ยก็เป็นผู้ที่มีความรู้ระดับนู่นเลยเนาะฮวงจุ้ยระดับความลับสวรรค์เลยค่ะและเขาชอบพาลูกน้องของเขาเนี่ยไปปล้นสุสานนะคะแต่ว่าการปล้นสุสานของเขาไม่ใช่เพื่อขโมยของผู้ตายเสมอนะแต่ว่าเป็นเรื่องของการเดินหมากวางกลยุทธ์บางอย่างนั่นเองค่ะคือเขาคือเก่งมากไงเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้บอกความคิดของเขาออกมาให้ใครรู้นะคะดังนั้นในบันทึกก็เลยจะมีแค่วางไว้ว่าโอเคไปบุกสุสานก็จริงปล้นสุสานก็จริงแต่ว่าไปเอาของแบบเขาเรียกว่าของอาถรรพ์ออกมาเพื่อจะเอามาวางกลยุทธ์ค่ะซึ่งเขาเป็นคนชอบเดินทางไปที่ต่างๆนะคะจนอายุจะใกล้ๆ70แล้วเขาก็เลยไปคราวนี้คือเขาเรียกว่าไป ไปแบบไปทะเลออกทะเลบ้างนะคะ เขาได้สร้างสุสานให้ตัวเองเอาไว้เรียบร้อยค่ะ นั่นก็คือเป็นเรือนะคะลำใหญ่เรือสำเภาเลย แล้วในนั้นก็เต็มไปด้วยกับดักค่ายกลกลไกต่างๆ มากมายเลยนะคะ ก็บอกแล้วว่าเขาเป็นคนที่วางแผนให้กับตัวเองขนาดนี้เลย จากนั้นเขาก็จมเรือตัวเองค่ะ หลังจากที่ไปกลางท้องทะเลลึกเรียบร้อยแล้ว วิธีการจมเรือของจังไห่ก็คือใช้สมอเรือประมาณ 40 อันนะคะ ถ่วงเรือสำเภากลไกของเขานั่นแหละ โอ้โห บอกได้เลยว่าซับซ้อนมากๆนะคะ เรียกได้ว่าทำให้ทั้งลำก็จมลงนะคะ ดิ่งสู่ก้นมหาสมุทรเลยค่ะ อยู่นั้นตลอดกาลเลยนะคะ โดยที่สุสานนี้ก็เป็นสุสานที่เขาสร้างให้ตัวเองนั่นเองค่ะ โอ้โห เพื่อนๆเห็นถึงความมีกลิ่นของเขาหรือเปล่าคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะเขานั้นเป็นเหมือนกับผู้ที่ลูกหลานของเขาที่สืบทอดมาคือตระกูลหวังนะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่มีบันทึกไว้นะว่ามันเป็นทายาทสายไหนดีอะคือไม่ใช่ลูกของเขาแน่ๆเลย เพราะว่าก็ไม่มีบันทึกเรื่องการมีครอบครัวนะคะของจังไห่เช่นเดียวกัน ก็ผู้แต่งก็เอาไว้เป็นเขาเรียกอะไรอะผู้แต่งตอนแรกเนี่ยคือไม่ได้ตั้งใจที่จะเขียนให้มีรายละเอียดเยอะในช่วงของจังไห่หรอกเพื่อนๆ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเขาพอเริ่มต้นเอาไว้แล้วมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็มีคนมาขอซื้อลิขสิทธิ์ก็ทำให้ท่านผู้แต่งนะคะชุดบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเนี่ยก็เลยได้เขียนเพิ่มเติมรายละเอียดขึ้นมาของจังไห่โดยเฉพาะหรือว่าของท่านจือหนูนะคะ ก็เป็นอันว่าเราจะได้ยินเกี่ยวกับตระกูลหวังในรุ่นที่ทางด้านอูเสียนะคะมาออกแบบสำรวจแล้วก็เขาเรียกว่ากลุ่มของอูเสียเองก็ไปสุสานเยอะเช่นเดียวกัน แล้วก็มีความบังเอิญที่ต้องไปที่สุสานนี้ด้วยนะคะ ก็โชคดีแหละจังไห่ของพวกเราเพราะเขาก็ใช้ชีวิตคุ้มมากๆเลยนะคะ อยู่ไปจนถึงอายุแบบ 70 ปีนะก็แก่แล้วเพื่อนๆก็ถือได้ว่าอำลาโลกนี้ได้อย่างหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างคือหมดสิ้นความกังวลใจนะคะแล้วก็มีทุกอย่างแล้ว เขาก็ได้รับการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะคะของยุคต้นราชวงศ์หมิงว่าเป็นบุคคลสำคัญนะคะเป็นปรมาจารย์ที่เก่งมากก็อย่างที่บอกเน้นย้ำคำว่าศาสตร์ทางด้านฮวงจุ้ยของเขานี่เป็นระดับความลับสวรรค์แล้วก็ไม่ได้มีการสืบทอดให้กับใครด้วยเพราะว่าลูกหลานตระกูลหวังของเขาก็ได้ความเก่งมาไม่ถึงครึ่งหนึ่งของจังไห่ด้วยซ้ำไปนะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะเพลิดเพลินแล้วก็ได้รู้เรื่องราวล่วงหน้าส่วนในบทละครนั้นจะมีการแทรกรายละเอียดอะไรขึ้นมาแล้วก็ฉากอะไรที่สร้างความระทึกใจให้พวกเรามากยิ่งขึ้นพวกเราก็ติดตามชมนะคะซีรีส์ดูละครจีนเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันกับตำนานจังไห่นะคะสวัสดีค่ะ